สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ JUST TALK บันเทิงนั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่จะมาพูดคุยและก็เมาท์มอยถึงประเด็นต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในแวดวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นประเด็นของคุณโบว์แวนด้านั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นอย่างมากในโลกโซเชียลเลยนะคะสำหรับคุณโบว์แวนด้าภรรยาของคุณปอทฤษฎี หรือคุณแม่ของน้องมะลินั่นเองค่ะ แล้วประเด็นนั้นนะคะจะเป็นประเด็นอะไร ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ประเด็นนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมค่ะ ที่คุณโบนะคะได้ออกมาโพสต์ลง Instagram ส่วนตัวว่า วันนี้เป็นวันที่แม่ตัดสินใจพลาดในการรับงานและรู้สึกผิดจริง ๆ สิ่งสำคัญในการทำงานคือสัจจะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แม่โบยังบอกอีกว่า แม่ตัดสินใจพลาดเพราะความเกรงใจ พลาดที่แม่เดินจูงมือหนูไปอยู่ในที่ที่คิดว่าสัจจะมีอยู่จริง ทั้งๆที่แม่และทุกคนที่รักหนูพยายามพาหนูให้เดินหน้าต่อ แต่แม่ดันพาหนูเดินกลับไปยังที่ที่เราทุกคนไม่อยากให้หนูเป็น เพราะความผิดพลาดของคนไม่มีสัจจะ แม่ขอโทษ ต่อไปหนูจะอยู่ในที่ของหนูที่ไม่ต้องรับรู้การกระทำที่จงใจแบบนี้ แม่ขอโทษ เอาละสิคะพอแม่โบโพสต์แบบนี้นะคะ ก็ทำเอาอยากรู้เลยนะคะว่าเรื่องที่แม่โบพูดถึงเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ พอเลื่อนมาอ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ก็เห็นว่าชาวเน็ตบางส่วนนะคะ ได้บอกว่าดูรายการอยู่พอดีเลย รู้สึกไม่โอเคกับคำถามมากๆ เลยทำให้มีชาวเน็ตนะคะ ไปขุดมาจนได้นะคะ แล้วก็รู้ว่ารายการที่แม่โบไปออกนั้นเนี่ยก็คือรายการคุยแซบโชว์นั่นเองค่ะ ที่แม่โบนะคะไปออกกับน้องมะลิเนาะแต่ว่าที่ทำให้แม่โบต้องมาเขียนแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ มันก็เป็นเพราะว่าประเด็นคำถามในรายการเนี่ยมีแต่คำถามที่แบบว่าไม่สมควรจะเอามาถามเด็กเลยนะคะ เช่นคำถามที่บอกว่ารู้สึกยังไงกับการเสียชีวิตของคุณพ่อ หรือไม่ว่าจะเป็นคำถามที่บอกว่าถ้าแม่โบเป็นอะไรไปแล้วน้องมะลิจะอยู่ยังไง ซึ่งอันนี้ส่วนตัวเราเห็นด้วยเลยนะว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าน้องมะลิเนี่ยยังเด็กมากนะคะ อายุเพียงแค่7 ขวบเอง แต่ว่าต้องมาเจอกับคำถามที่กระทบจิตใจแบบนี้เนาะ ขนาดว่าน้องมะลิน้ำตาคลอนะในรายการเนี่ยพิธีกรก็ยังไม่หยุดถามเลยน่าสงสารน้องมากๆนะคะ ซึ่งรายการคุยแซบโชว์นี้นะคะ ก็มีพิธีกรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งคุณธัญญาธัญเรศนะคะ เป็กกี้ศรีธัญญา เบนซ์พรชิตานะคะ หนิงปนัดดา ชินแสเป็นหนึ่ง แล้วก็ใบเฟิร์นพัสกรนั่นเองค่ะ แต่ว่าเทปที่แม่โบไปออกแล้วก็เกิดดราม่านี้ขึ้นเนี่ย พิธีกรก็คือใบเฟิร์นและก็อาจารย์เป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ และหลังจากที่แม่โบนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram ส่วนตัวเนี่ยก็มีพิธีกรแล้วก็เจ้าของรายการเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ขอโทษใต้โพสต์แม่โบกันใหญ่เลยนะคะ เริ่มที่คุณธัญญาเลยค่ะ มาเมนว่าแม่โบอย่าคิดมากนะคะ พอดีที่พี่เป็นพิธีกรวันนี้เลยทำหน้าที่เป็นตัวแทนรายการ ขอโทษแทนทีมงานค่ะ พี่ไปย้อนดูรายการเลยเข้าใจค่ะว่าความเป็นแม่รู้สึกมัน sensitive มาก พี่ดีใจแทนแม่โบนะคะ ที่น้องมะลิเป็นเด็กเข้มแข็งและน่ารักที่สุด รักแม่ลูกคู่นี้มากๆค่ะ ตามมาด้วยอาจารย์เป็นหนึ่งเลยนะคะตามมาแบบติดๆเลยอาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าอย่างไรก็ตามอาจารย์ก็ต้องขอโทษคุณแม่โบกับน้องมะลิอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอโทษแทนทีมงานทุกคนกับข้อผิดพลาดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ตามมาด้วยใบเฟิร์นค่ะที่มาคอมเมนต์นะคะว่าขอโทษพี่โบและน้องมะลิอีกครั้งค่ะหลังจากจบรายการวันนั้นเฟิร์นก็ไม่ได้รู้สึกดีจากใจจริงไม่เคยมีเจตนาที่จะสร้างสิ่งแบบนี้ให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเข้าใจความรู้สึกมากเข้าใจทุกคำพูดของพี่โบนะคะไม่อยากแก้ตัวแก้ต่างใดๆทำได้แค่ขอโทษจากใจจริงๆค่ะหวังว่าพี่โบกับน้องจะอภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแต่ก็เข้าใจความรู้สึกจริงๆค่ะเข้าใจมาก สุดท้ายนะคะก็คือคุณส้มค่ะเจ้าของรายการคุยแซ่บโชว์นะคะก็ได้มาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าพี่ส้มขออภัยน้องโบและน้องมะลิด้วยนะคะได้มีการประชุมกันในทีมและจะต้องปรับปรุงแก้ไขการทำงานต้องขออภัยอย่างสูงในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งแม่โบก็ได้มาตอบคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะคะซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคอมเมนต์เลยก็เป็นคอมเมนต์เชิงบวกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยแม่โบก็บอกว่าเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจในตัวพิธีกรเองด้วยว่าแค่ทำตามหน้าที่ตามสคริปต์ที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นและอยากจะขอบคุณรายการแล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่เอ็นดูมะลิมาโดยตลอดแต่ว่าแม่โบเนี่ยแค่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องมะลิอีกเพราะว่ามีคนที่ไม่รักษาสัญญานั่นเองค่ะตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจนะคะตรงคำว่าไม่รักษาสัญญาเนี่ยความเห็นของเรานะเราคิดว่าแม่โบเขาอาจจะตกลงอะไรกับแบบว่าทีมงานสักอย่างก่อนที่จะมาออกรายการเขาอาจจะมีการบีฟคำถามกันก่อนว่าจะมีคำถามประมาณนี้ประมาณนี้นะก่อนจะเข้ารายการแต่ว่าตอนที่บีฟกับตอนที่มาถามในรายการจริงๆเนี่ยคำถามอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคุณแม่โบถึงบอกว่าผิดสัญญาเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่าแล้วก็น่าจะเป็นจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะซึ่งแม่โบเนี่ยก็ไม่ได้เฉลยนะคะว่าคนคนนั้นที่บอกว่าไม่รักษาสัญญาไม่รักษาสัจจะคนนั้นเนี่ยคือใครค่ะจากตรงนี้เราก็คิดว่าคงจะจบแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่จบค่ะเพราะว่างานนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยพากันตั้งคำถามเลยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะว่าคนที่ไม่รักษาสัญญาที่แม่โบบอกเนี่ยคือใครแล้วทำไมคนที่ผิดถึงไม่ออกมารับผิดชอบบางก็บอกนะคะว่าใบเฟิร์นที่เป็นพิธีกรในวันนั้นเนี่ยไม่โอเคเลยถามคำถามแต่ละอย่างนี่คือแบบว่าเหมือนจี้จุดเด็กมากๆแล้วก็เหมือนแบบว่าเอาตลกกับเอาฮาอย่างเดียวไม่ได้ดูสถานการณ์หรือว่ากาลเทศะเลยนะคะแต่ว่าตัวของแม่โบเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะว่าเขาไม่ได้โกรธใบเฟิร์นนะเพราะว่าเข้าใจว่าใบเฟิร์นก็แค่ทำตามหน้าที่แล้วก็อีกอย่างในวันนั้นเนี่ยมันก็เป็นรายการสดด้วยไม่ได้มีการตัดต่อซึ่งบางอย่างมันก็อาจจะผิดพลาดหรือว่าอาจจะหลีกเลี่ยง ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ประมาณนั้นค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเพราะว่ามีชาวเน็ตบางกลุ่มบางคนเนี่ยได้ออกมาบอกนะคะว่าแม่โบเนี่ยเกาะกระแสการเสียชีวิตของคุณปอทฤษฎีไม่เลิกสักทีนะคะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าทีหลังก็ไม่ต้องพาลูกไปตัดปัญหาสงสารน้องใช่ค่ะถ้าจะปกป้องลูกมากนักก็ไม่ต้องเอาลูกออกมาโชว์หรือออกสื่อพี่ว่ามะรำคาญตัวแม่แจงดราม่าเยอะไปอ่ะใช่ผมรำคาญถ้าปอไม่เสียก็ไม่ได้เกิด จริงค่ะที่ดังก็เพราะการตายของพ่อไม่ใช่หรอลูกโตป่านนี้แล้วควรให้รับความจริงได้แล้วก็หากินกับจุดตายของพ่อมาตลอดนี่นาโอ้ แรงนะแต่ละคอมเมนต์เรียกได้ว่า เป็นใครก็ต้องจุกกับเป็นเราเราก็จุกถ้าเจออย่างนี้เนาะ แล้วแม่โบทำยังไงใช่ไหมคะแม่โบก็ฟาดกลับไปเลยจ้าโดยการแคปรูปคนที่คอมเมนต์นี้นะคะเอาไปโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวซึ่งไม่ได้มีการแบบว่าเซ็นเซอร์หน้าหรือปิดหน้าอะไรเลยก็แคปแล้วก็เอาไปลงให้เห็นกันเลยนะว่าใครเป็นใครกันบ้างและแม่โบก็ยังเขียนแคปชั่นบอกอีกนะคะว่าเข้าใจว่าโลกนี้มีเหรียญสองด้านโลกโซเชียลว่าน่ากลัวแต่ไม่เทียบเท่าขอโทษที่ข่าวของโบทำให้หงุดหงิดใจนะคะทุกคนมีเหตุผลที่ทำอย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้คือเคารพความคิดและการกระทำของตัวเองและผู้อื่นข้อความและตัวอักษรสะท้อนความคิดและกระมวลสันดานของแต่ละคนว่ามีจิตใต้สำนึกยังไงเติบโตมาแบบไหนขอให้ทุกท่านที่กล่าวถึงโบใน2รูปนี้ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ในอนาคตให้ดีที่สุดนะคะและโบพร้อมที่จะรับฟังทุกคอมเมนต์ที่ติชมแบบมีสติยินดีจะรับฟังและจะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะแล้วหลังจากนี้เกิดเหตุการณ์อะไรต่อใช่ไหมคะหลังจากนี้นะคะวันที่ 29 มกราคมเนี่ยช่วงที่เปิดรายการคุยแซ่บโชว์นะคะพิธีกรในวันนั้นก็คือคุณธัญญาธัญเรศแล้วก็คุณเป็กกี้ศรีธัญญานะคะก็ได้ออกมายกมือไหว้ขอโทษคุณแม่โบแบบนี้เลยนะคะผ่านทางรายการเนาะด้วยเหตุนี้นะคะคุณโบจึงได้ออกมาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวอีกครั้งค่ะว่าโบขอขอบคุณจากความรู้สึกจากใจขอบคุณพี่ธัญญาที่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ขอบคุณที่ยังมองเห็นความรู้สึกเล็กๆของเราสองคนแม่ลูกที่ผ่านมาไม่ต้องการเป็นกระแสเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแค่รู้สึกว่าอยากขอบคุณที่ผู้ใหญ่ทางรายการยังมองเห็นและมีความเอ็นดูอยากจะโปรโมทเพลงของน้องให้เราจึงเต็มที่และเต็มใจไปออกรายการโดยไม่หวังอะไรสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดของคนเป็นแม่คือต้องการปกป้องลูกและดูแลความรู้สึกของลูกและต้องการให้ลูกอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดน้องใบเฟิร์นและอาจารย์เป็นหนึ่งพิธีกรทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีเจตนาในทางที่ไม่ดีเลยค่ะโบขอโทษพี่ธัญญานะคะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดและต้องทำให้พี่ธัญญาและพี่เป็กกี้ต้องยกมือไหว้ขอโทษทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของพี่เลยถ้ามีโอกาสเจอพี่ธัญญากับพี่เป็กกี้อยากจะขอบคุณพี่และอยากจะยกมือไหว้ขอโทษพี่ทั้งสองจากใจจริงเช่นกันนะคะแล้วเรื่องดราม่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เลยจบลงที่ตรงนี้นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราเอามาเม้าท์มอยกันในวันนี้เนี่ยถูกอกถูกใจกันไหมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะรายการ Just Talk บันเทิงก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย